มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธอส.เตรียมกรอบวงเงิน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้าน ปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนล้านละ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน นายกมลภพ วีระพละ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.เปิดเผยว่าเพื่อเพิ่มการทางเลือกให้กับลูกค้าประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองและก็ครอบครัวได้ง่ายมากขึ้น ธอส.ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลังที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน ได้เตรียมกรอบวงเงิน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท จัดทำสี่ผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ ให้สามารถลดภาระการผ่อนชำระเงินงวดให้ต่ำลง สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงการคลัง ในการช่วยเหลือด้านรายได้และลดค่าใช้จ่าย ให้กับลูกค้าประชาชนทุกกลุ่ม ทุกสาขาอาชีพ โดยรายละเอียดของสินเชื่อทั้งสี่ผลิตภัณฑ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สินเชื่อบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอบวงเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อ ปลูกสร้าง ต่อเติม ซ่อมแซม ซื้ออุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เพื่อให้เป็นบ้านประหยัดพลังงาน อัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรกสำหรับลูกค้าสวัสดิการ อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเท่ากับ สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สองเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สามเท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ย สาม ปีแรกเพียง สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สี่จนถึงตลอดอายุสัญญาเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ธอส.ปัจจุบันอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีกู้ หนึ่งล้านบาท ระยะเวลา สี่สิบ ปี ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และสำหรับลูกค้ารายย่อย อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเท่ากับ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สองเท่ากับ สามจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สามเท่ากับ สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ย สาม ปีแรก เพียง สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี จนถึงปีที่สี่ ตลอดอายุสัญญา เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีกู้ หนึ่งล้านบาท ระยะเวลา สี่สิบ ปี ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง สามพันหกร้อย บาทต่อเดือน ยื่นคำขอกู้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุมัติและทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง สินเชื่อบ้านลูกค้าสวัสดิการ ธอส.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอบวงเงิน ห้าพัน ล้านบาท สำหรับลูกค้าสวัสดิการที่หน่วยงานทำข้อตกลงโครงการสวัสดิการเงินกู้ที่อยู่อาศัยประเภทไม่มีเงินฝากกับธนาคาร และต้องการกู้เพื่อซื้อปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซม ซื้อที่ดินเปล่าทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธอส.ไถ่ถอนจากสถาบันการเงินอื่น รีไฟแนนซ์ และชำระหนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่หนึ่งเท่ากับ สอง จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สองถึงสาม เท่ากับ สามจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ย สาม ปีแรกเพียง สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ จนถึงตลอดอายุสัญญาเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีชำระหนี้ ปีที่ สี่ จนตลอดอายุสัญญาเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี กรณีกู้ หนึ่ง ล้านบาท ระยะเวลา สี่สิบ ปี ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง สามพันหกร้อย บาทต่อเดือน สาม โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อบุคลากรภาครัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอบวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทสำหรับข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานมหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และก็ลูกจ้างประจำ ที่ต้องการกู้เพื่อซื้อปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซม ไถ่ถอน จากสถาบันการเงินหรือ รีไฟแนนซ์ ชำระหนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและเพื่อซื้ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งเท่ากับ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สองเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สามเท่ากับ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ย สาม ปีแรกเพียง สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ถึงหก เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ เจ็ดถึงเก้า เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สิบ จนถึงตลอดอายุสัญญาเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยกเว้น กรณีชำระหนี้ซื้ออุปกรณ์เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ กรณีกู้ หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ โครงการบ้านธอสแสนสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทสำหรับลูกค้าที่ต้องการกู้เพื่อซื้อปลูกสร้างไถ่ถอน จากสถาบันการเงินอื่นหรือรีไฟแนนซ์ ชำระหนี้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและซื้ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่งถึงสอง เท่ากับ สามจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สาม เท่ากับ สี่จุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ย สาม ปีแรกเพียง สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ สี่ถึงห้า เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ หกถึงเจ็ด เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ แปด จนถึงตลอดอายุสัญญากรณีลูกค้าสวัสดิการเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลูกค้ารายย่อยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยกเว้น กรณีชำระหนี้ซื้ออุปกรณ์เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ กรณีที่กู้ หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนชำระเริ่มต้นเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธอส.พร้อมช่วยเหลือลูกค้า ผู้ที่มีรายได้น้อยและก็ปานกลางทุกกลุ่มอาชีพให้มีภาระในการผ่อนชำระงวดลดลง ผ่านสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำและคงที่นานสูงสุด สาม ปี เพื่อให้ลูกค้ามีเงินเหลือเพียงพอ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพได้ต่อไป ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงการคลังที่ต้องให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือว่าติดต่อไปที่ Facebook หรือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ติดตามข่าวสารธนาคารได้ที่โมบายแอปพลิเคชัน ธอสเตรียมกรอบวงเงิน 37,500 ล้าน ปล่อยสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยต่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ